ค่ะ เดี๋ยวแววน้อยมาหาดักทางนี้นะคะ ดักรอพี่ชาติและแม่มานะคะ ทุกคน สอกหาเห็ดไปน้ำกันค่ะ มื้อนี้แววหน่อยยังบ่ได้จักดอกอยู่ ไอ้ศาสตร์ได้ไปแล้ว ดอกใหญ่ๆตรงหลายดอก ตรงลงไปข้างล่างตรงน้ำ จับมันนี่ไว้ ใส่ขาเตะ กลัวตกน้ำนะคะทุกคน ถ้า ดอกไหนที่แววน้อยไม่เห็นก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แววน้อยไม่ได้ไปถ่ายนะคะ เพราะว่าหาหาลัดกันน่ะแหม หาหาแบบนี้นะคะ ต้องกดหญ้าลง อยู่ใต้หญ้า กลัวสิได้แต่ละดอก พูนไอ้ศาสตร์อยู่ฟังพุ่น เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่พุ่น เห็นปะคะ มาลัดกันไกล เดี๋ยวแววหน่อยขึ้นไปทางเทิงกัน ต้องต้องออกทั้งพี่ อุ้ย ดงป้าสนู
มองแม่เปิดแล้วมันเดี๋ยว เดี๋ยวยัง นั่นแม่เห็น
เนี่ยตรงนู้นไอ้หญ้ามันคุ้มจังสันเลยล่ะ มันมันยกหนักอะนะ มันยกไม่ไหว เจอปะ เอาไหมหนูงัดใหม่อันไหนยั่วไหนอันนึง
ไม้มันอ่อนไงงัดไปงัดมาก็ที่หักละ
อืม
มันสั้นไงวะเดี๋ยวมันสั้น
พอได้แหวกอะนะแหวกมึง ไหนที่แม่เห็นอยู่ไหน
อืม
ไปตีไม้ไป
แม่เห็นเห็นแล้วเอาดอกแค่นี้ก็เอาเอาแม่เอา <laughs> ว่าไงคะ คุณหญิงแม่
อืมแกง
เออคุณหญิงแม่
แกงน้อยๆแต่แกงน้อยๆซะมีแยงก่อน
อืม แม่บอกว่าเซามีแห้งก้อนเพิ่นว่า ไอ้สาดหาน้ำหนาไปก่อน ได้มือนั่นดอกใหญ่คักเพิ่นเลยมาอีก หาละละละไปก่อนเพราะว่าไอ้เพิ่นขาหามาต้นหนาแล้ว สีสีคือเห็ดขนาดนึกว่าเห็ด พ่อละบ่
ตกใจหนู
โอ้ ไอ้สาดเจอหนูตัวบักใหญ่หนึ่ง อือนึกว่าเห็ด ที่ใดได้เจอหนู ดีตัวบ่เป็นอย่างอื่น โอ้ย เอ็นเมื่อแม่เพิ่นก็ จงไว้ เห็ด ดอกมันล้นแววหน่อยเสียไปเฮ็ดน้ำเสีย เอาไปปลูกบ้านนอก ยางลัดตามทิว ป่าสนู ชายคลอง ชายคลองน้ำสาธารณะ ส่วนมากไอ้เห็ดกะสิอยู่หม่องป่าหญ้าหกๆ อืมศาสตร์ยางไม่ต้องพูดหรอก หายากลำบากอยู่เด้อนี่ กว่าจะได้แต่ละดอกแต่มื้อนั้นอุ้ยฟุกหลาย เห็ดหลายกระดอกกระเดี่ย ยกหญ้าบ่ขึ้น เหี่ยย่อยปกๆแล้วหญิงแม่ อันเพิ่นเฮ็ดนี่ปันไอหาหนูเนาะแม่นี่เพิ่นกักทางออกจังซั่น แปน เอิดเติดอยู่ อืม แต่ว่ามันสิอยู่อัน หญ้าคือยังไอศาสตร์หาล่ะแม่
มันปลูกขึ้นแม่น้ำก็คือ
อืม ไอศาสตร์ซอกอยู่ ก็สิดอกบานจังซั่นเลยล่ะแม่เอาน้ำพรมบ่
ก็เห็นนะ
หรือ อยากไปเห็นไอ้ ดอก เห็ดอันนั้นไหมเห็ดไอ้ที่ไอ้ ยายนุชเพิ่นว่าน่ะแม่แม่ เห็ดเพิง เห็ดเพิงเห็ดเพิงขม มึงแวะหน่อยก็สิได้ มื้อนี้ มาหาขี้เก้าเขา ก็เลยบ่พ้อเห็ดเลย เมืองแม่เฒ่ากับลูกเขยเพิ่นย่างหาเห็ดกันแหม <laughs> แม่ก็ แม่น้อยเพิ่นก็อยากมาเห็นเนาะว่าเขาหากันจั่งใดเพราะว่าเพิ่นอยู่ลพบุรี เออเมืองเมืองเพิ่นย่าง <laughs> เมื่อยเมื่อย เสียงรถสูบน้ำเด้อค่ะเสียงดังๆนั่นพุ่นอยู่พุ่นกับป้าสโหนพุ่น ผ่านป่าปือ อ่ะหาคนละทางแล้ว ไอ้สายอยู่ทางขวามือ แม่อยู่ทางซ้าย แม่เอาเสียมมาแม่ แล้วหน่อยไปทางไอ้สาดีกว่าโอ้ พ่อกองทองคำ คุณ พ่อขี่ดีตัวบ่เหยียบ เหลียงอลัมอยู่ ที่ยายสมพ่อน่ะบ่ <laughs> โอ้ยอยู่หม่องนี้อุ่นดีเนาะ เออ ชุ่มชื่นดีสันดอก โอ้ สอบไปปุ๊บบานเพแวะเลยเฮ็ด ดอกใหญ่ๆดอกผู้บ่าวก็เอา อืม นี่เห็ด แต่บ่แม่นเห็ดที่ว่าแวบหน่อยสิมาหานะคะ อันนั้นเห็ดปลายเบี้ย ชุ่มชื้นเย็นเย็นปลานี่ นี่บ่เห็ด ต้นสโหน ต้นใหญ่ๆ โอ้ยพ่อบอกหอยนึกว่าเห็ดไหม นี่บอกหอย ผู้ตาซอก มึงเนี่ยบอกหอยนี่ สีคล้ายๆกันเนอนนึกว่าเห็ดผีเห็นบ่ กูนี่ก็อีกคือกัน ย่างหาน้ำหนาแววหน่อยไปเราเดี๋ยวแววหน่อยขับรถตามนะคะ เสียมตกมองนั้น เวีย เวียหน่อยขับรถเอาไปไหวนะคะมองแม่หน่วยนะ เอา เอาเป็นจังไดแม่ บอกดู <laughs> ปวดแอว เมื่อมื้อนี้ได้เห็ดน้อยเอายิ้มดู ยิ้ม
มันบ่ออกกับปวดแอว
<laughs> เดี๋ยวไปหาจอบก่อน โอ้เสียม นี่ เสียมตกอยู่นี่ ขี่รถไปตรงหันนี่ สาดลงไปสอกอีกแล้วนี่แม่มานั่งห่มๆนี่ โอ้ยพากันหาหูทรงวองทรงแวงกันอยู่ ไปอีกครั้งหนึ่งปะ เพราะว่าไอ้หมองใดก็หูทรงวองทรงแวงเบิดแล้วเมื่อคือมือเขามาหามือนั่น จะคอยย่างได้ล่ะ ทั้งคุณนะว่ามีหยาแล้วเนาะ อืม เขียวน้ำดีป้าเขา คุณนะ ป้าดนกหลายหลายเขาเอิ้นนกอีหยังเนี่ยแม่ นกกระยาง
ปากทาง
ปากห้างนกปากห้างเพิ่นว่า มีไงนี่มาหาปลาอีกแล้ว ลูกค้า หากุ้งละมั้งอะเนาะ กุ้งฝอยดีเลย มื้อนั้นที่แววหน่อยสั่งไป หากุ้งเหรอยาย
ได้ไหม
ได้นิดนึง <laughs> มาจนสายแล้ว คุณคุณวันแห ได้บ่เนาะ ได้อยู่เพิ่นว่า มีแต่อันคนมาหาปลา หาเห็ดกันเด้อหมองนี่ เยอะแยะไปเบิด คุณ โอ้บ่ได้เต็มของแล้วบ่ <laughs> เอายังอยู่หม่องเก่าอยู่เลย เฮาไปตั้งโดนแล้ว หืม อืม